สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้เฮาจะแก๋งตั๋วอ่อนต่อหัวเสือนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นตั๋วอ่อนต่อเนาะ นึ่งสุกเรียบร้อยนะเจ้า ก่อนตี้จะเอาไปแก๋งก็มาแคะไอ้ตั๋วอ่อนออกจากรังเหียก่อนนะเจ้า แยกตั๋วอ่อนตั๋วนางนะเจ้า ตั๋วอ่อนมันจะมีขี้ก็ใส่ขี้เอาต่อออกเหียก่อนนะเจ้า แล้วก็ตั๋วนางก็บ่ต้องใส่นะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเฮาวันนี้นะเจ้า วันนี้เฮาจะแก๋งใส่หอมบัวนะเจ้า หอมบัวหอมแดงเนี่ยเนาะ มาหั่นมาซอย แล้วก็ขิงนะเจ้า ขิงแก่เฮานี่แหละเจ้า ไปหั่นเป๋นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ตามด้วยใบขิงนะเจ้า ของคู่กั๋นเนาะ แก๋งต่อนะเจ้า มาดูในส่วนเครื่องแก๋งก็จะมีกระเทียมนะเจ้า หอมแดงหั่นซอยใส่ลงไปเนาะ ตามด้วยพริกแห้งนะเจ้า ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า ตามด้วยกะปิเนาะ อันนี้ก็มาโขลกเครื่องแก๋งให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยย้ายไปหน้าเตา ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปนะเจ้า ตักเครื่องแก๋งตี้ตำตะกี้ใส่ลงไปเนาะ ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า น้ำเดือดบะลอดบะลอดก็ใส่ตั๋วอ่อนต่อลงไปนะ พร้อมด้วยหัวหอมนะเจ้า หัวหอมสุกก็คือสุกเลยนะเจ้า เพราะว่าตั๋วอ่อนต่อเนี่ยเฮานึ่งสุกเรียบร้อยนะเจ้า มาแก๋งให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะเจ้า มาชิมรสชิมชาติเนาะ จางยังก็ใส่ลงไป ถ้าบ่จางยังแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดก็ใส่ใบขิงอ่อนลงไปนะเจ้า มันจะมีความหอมนะเจ้า เหมือนเฮายำหน่อแหละ จะกิ๋นใบขิงเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ แก๋งตั๋วอ่อนต่อหัวเสือเจ้า